เอ๋สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดลนี่Xseed ครับเอาละครับผมวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆชาว XC มาดูงาน Comic Con ที่สยามพารากอนนะฮะนี่ทางออกอยู่ด้านนู้นนะเดี๋ยวเราจะออกกันเลยไหม <laughs> เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับผมเราจะมาดูซุนโกคูตัวใหญ่กันนะฮะเดี๋ยวจะลองสอบถามดูครับซุนโกคูตัวนั้นเท่าไหร่ผมว่าจะเอากลับบ้านนะตัวไอ้ซุนโกคูตัวเนี้ยครับผมอันนี้เขาขายไปฮะหรือว่ายังไง
ขายครับนี่ครับ
อ๋อราคานี้ใช่ไหมฮะคือจองหรือว่าต้องยังไงฮะ
100,000 ก็คือมันตัวนี้เลยครับ
อ๋อได้เลยใช่ไหม
ก็คือลูกค้าเช็คสภาพที่นี่เลยครับแล้วก็
อ๋อ
จะ
ส่งไปได้เลย
ต้องรอตอนเย็นครับมาเก็บ
มาดูนี่ตุนราคาเท่านี้เองเดี๋ยวรอถูกวันที่1วันนี้นะเดี๋ยวจะมาเอา ติดต่อซื้อจากที่เว็บหรือที่ไหนครับผม ร้านที่นี่เลย
ที่ Facebook อะครับ
Facebook ใช่ไหมครับพี่อ๋อได้ครับผมก็ยังไงถ้าใครสนใจหรืออยากจะตัดหน้าผมนะติดต่อไปที่นี่เลยนะฮะที่ Facebook นะครับผมติดต่อทางพี่เขาได้เลยนะครับนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Spirit Toy นะฮะผมเห็นถุงสุ่มนี้สนใจเหมือนกันอยากรู้ว่าถุงสุ่มมันมีอะไรบ้างครับพี่อธิบายผมฟังหน่อย
เริ่มต้นราคา199กันเลยสีเทานี้
ถุงสุ่ม 199 ครับผม
ก็มีพวกอิชิบังต่างๆครับแล้วยังได้ของรางวัลพวกเป็นลำโพงมาแชล
นะฮะ อ๋อมีด้วยเหรอมาเชลด้วยเหรอ
สเก็ตบอร์ดด้วย
โอ้
แล้วก็ มีของอีกมากมายที่จะสุ่มได้อีกทีหนึ่ง
อ่ะฮะ ครับผม
แต่ถ้าแบบว่า อยากได้ของเล่นด้วยนี่มี
สุ
999 ครับ
999อ่ะฮะ
999 เนี่ยยังมีของเล่นอีกโมเดล kit 1-2 กล่องด้วย
อ๋อ อ่ะฮะ
แล้วก็จะมีพวกการ์ดโปเกมอนการ์ดดราก้อนบอลดีให้ด้วยนะครับ
อ๋ออยู่ในนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมี
มีอันนี้ครับ
สูงสุด
เป็น
อันนี้คือโอ้
1999 ครับ
1999อ่ะฮะ
การันตีเลยว่าจะได้MG 1กล่อง
นะฮะ
แล้วก็ได้ของเล่นไปเพิ่มเติมอีกประมาณ 2-3 กล่องด้วยกัน
อ๋อครับผมถ้างั้นอยากลอง199ก่อนได้ไหม
ได้ครับได้
งั้นเดี๋ยวผมมา199สักกล่องสักถุงหนึ่งก่อนดีกว่าอันนี้คือหยิบเองได้เลยไหมหรือว่า
ติดใจเลือกหาอันไหนเลือกเลยครับ
ได้เลยอันไหนดี อันนี้แล้วกันนะฮะ ผมมาพี่มาดูกัน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อันนี้มีจับฉลากอิชิบันไหมฮะ
มี
มีใช่ไหมครับผมอ๋อ
เดี๋ยวถุงจะรบกวนเปิดตรงนี้เลยนะ
ได้ครับผม
จะมี
อ๋อเหรอได้งั้นเดี๋ยวเราเปิดลุ้นกันเลยดีกว่ามา เปิดตรงนี้เลยนะ พี่เปิดให้ผมหน่อยผม <laughs> เดี๋ยวโชคดีให้พี่โชคดี
ห้ามจะหักหลัง
ครั้งที่แล้วจำผมได้ไหมเราไปมาจับที่สะพานเหล็ก
จำได้อยู่ ผมเปิดแม็กไว้ให้อย่างเดียวนะพี่ไปเปิดกลางกันเอง
ได้ 199นี่จะได้รางวัลใหญ่ๆบ้างไหมเนี่ย ถุงสุ่มเอาลำโพงได้ไหม ลำโพง
ใช่ครับถ้าใหญ่สุดน่าจะเป็นอะไรนะหม้อหุงข้าวเหรอ
เอาหุงข้าวเลยฮะอ๋อดีเลยครับ เฮ้ยได้อ่ะพี่ มันจะเป็นการ์ดใช่ป่ะ ได้จริงๆนะฮะก็จะมีการ์ดนะครับผมแล้วก็3อันเลยแล้วก็จะเป็น รางวัลอิชิบันเอ้ยชอบอ่ะดราก้อนบอลดีอ่ะดี โอเคครับผมถ้าเป็นรางวัลจะเป็นการ์ดเหรอฮะเป็นยังไงฮะหรือว่า
มันจะอาจจะเป็นแผ่นกระดาษเขียนไว้ถ้าจำไม่ผิดนะ
เขียนว่าอะไรฮะเดี๋ยวผมจะได้ไปเขียนมาลง <laughs> อะไร อะไร โอ้ยมันมีเยอะนะเนี่ยถือว่าคุ้มนะฮะนี่โปเกมอนก็มีนะฮะเดี๋ยวเอาไว้แจกในเพจดีกว่า โอเคเลยครับผมขนมก็มีนะฮะนี่
คอนเซ็ปต์ของร้านเราครับขนม
ขนม <laughs> คือโอ้โห นี่
สบู่
ดีท็อกนะสบู่เหรอผมก็เอาไปกินนะเนี่ยนึกว่าของกินนะเนี่ย
ทุกคนคิดว่าเป็นลูกอมนะครับ
ครับผม โอเคครับผมโอ้ถือว่าโอเคเลย ได้ลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะฮะเดี๋ยวลองดู1999ดีไหม
ครับผม
มีคนเปิดไปยัง
มีแล้วครับตัวแผงจะอยู่ด้าน
อ๋อเหรอฮะ ข้างหลังใช่ไหมอ๋อโอเคไปดูข้างนอกดีกว่า
ดูแผงกันเลยครับ
ไปดูแผงก่อนไปดูแผงก่อน ครับผมยังไม่ออกเลยเหรอ
ยังไม่ออกเลยครับเพิ่งเปิดแผงเลยครับ
โอ้โหมาเดี๋ยวลองดูก่อนขอลองดูก่อนนะอันไหนเอ่ย
อันนี้แผงโบลี่
เฮ้ยได้ลุ้นเลยได้ลุ้นเลย
ไปเยอะแล้วเนี่ย
เล่นไปตั้งเท่าไหร่นะ6ใบ <laughs> ใบ420
ใช่ครับผม แล้วก็อีกแผงหนึ่งดราก้อนบอลเหมือนกันจะไปอยู่แผงโน้น
เป็น Android อ๋อนั่นก็ยังไม่เปิดเลย
ไม่เปิดเลยยังไม่เปิดเลย
เฮ้ยนี่ของใหม่เลย
ของใหม่เลยครับเพิ่งลงร้านวันนี้ก็ สดๆร้อนๆสดๆร้อนๆเลย
วัดดวงดีกว่าวันนี้ ขอทีละใบครั้งที่แล้วเปิดไป10ใบได้มาตัวเดียวนะฮะวันนี้ขอ ชุดนี้สักใบหนึ่งก่อน
ถ้าเกิดว่าได้ตัวใดสักตัวหนึ่งเนี่ยต้องเล่นให้ได้คู่กันนะ
<laughs> เอาอีกนะคือไม่นะตอนเนี้ยอยากได้ตัวเนี้ยตัวเดียว <laughs> ถ้าได้ก็โอเคแล้ว ทาเลสโอเค มาเดี๋ยวขอจับสักรางวัลหนึ่งครับผม จับครับจับครับขอจับใบหนึ่ง
420อันนี้ไม่ผิดแล้ว เพราะแล้วที่แล้วลูกค้าบอกจับแล้วก็บอลอัน470
เฮ้ยแต่ ผมว่ามัน ใบเดียวมันจะไม่ดีนะคนได้คู่ดีกว่า
ครับสามใบเพราะว่าใบได้จับไข่ด้วย
จับไข่ไข่ครับ
ไข่ชิง
อ๋อจับไข่ชิงโชคอ๋อโอเคสามใบ สามใบนะฮะเดี๋ยวเราจับกัน3ใบอีกแล้วฮะเห็นปะจะได้กระจับใบเดียวดูดิ
2 3
3ใบนะผมให้ พี่ใบหนึ่งพี่ใบหนึ่งจับให้ผม
เอาอีกแล้ว
แล้วผมใบหนึ่ง ดู
อีกแล้ว
เอาผมก่อนใบหนึ่ง ใบหนึ่งอ่ะพี่ใบหนึ่งพี่ใบหนึ่ง
ที่ให้ผมหรือเปล่า
ครับผม เปิดดูพร้อมๆกันนะละครับผม เปิดเลยครับพร้อมๆกันเลยครับ นะฮะต้องได้นะฮะ1 2 ฮึบ J G I โอ้โห
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไม่มีวี่แววที่จะได้เลยใช่ไหมฮะ มันต้อง A B C ไปเลย
A ถึง F
อันนี้ได้อะไรมั่งครับเนี่ยแล้วก็ได้ล้วงไข่
ได้ล้วงไข่ทีนะครับ
ใช่ไหม ได้ล้วงไข่ฮะไข่อยู่ใครครับผมอยู่ไหน
ลิซาดอนลิซาดอน ล้วงไข่ล้วงไข่
ล้วงไข่หน่อยครับผมอันนี้ไข่บนหรือไข่ล่าง
สองฟองเลย
โอ้
พี่พานกี่ฟอง กี่ฟอง
ใบเดียว
ฟองหนึ่ง
อ่ะพี่ โดนไปแล้ว1,200หลุด
เกลือเกลือเกลือ
ฮะ
เกลือเกลือของในนี้ครับ
อ๋อเลือกได้
เลือกได้เลยครับเลือกได้เลย
อันนี้คืออะไรพี่
โปสเตอร์สไปเดอร์แมนครับ จากญี่ปุ่นเลยนะครับ
อ๋อเหรอฮะ แฟ้ม
มาจากญี่ปุ่นเลยนะโปสเตอร์สไปเดอร์แมน
โปสเตอร์สไปเดอร์แมน
ใต้
เอาโปสเตอร์ดีกว่า นี่ฮะได้นะครับผมได้เกลือครับผมโอเคพี่ใส่ถุงนี้กันครับผมไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากครับผมได้ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวไปเจอที่สะพานเหล็กครับ
ไปแก้แค้น
ไปแก้แค้น ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะโดนเกลือไปอีกแล้วครับทั้งจับฉลากทั้งล้วงไข่ฮะเกลือหมดเลยพี่ครับอันนี้คือคอนเซปต์คืออะไรครับผมอันนี้คือรถคันนี้
คอนเซปต์ของรถคันนี้ครับจริงๆเราก็เป็นบริการ VIP Taxi นะครับอย่างที่เห็นก็คือจะเป็นรูปแบบของ London Taxi
ครับผม
แต่คราวนี้เนี่ยเรามีแคมเปญมา collab กับทาง Happy Class ครับผมก็เลยอยากจะโชว์แบบคนให้เห็นว่าถ้าสมมติว่า wrap กับ cab หน้าตาจะออกมาสนุกสนานแค่ไหน
อ๋อครับผมโหสวยมากถ้าในไทยจะมีวิ่งอย่างนี้ไหม
ในไทยคาดว่าในอนาคตจะมีมาเรื่อยๆครับผม
มีใช่ไหมครับผมอ๋อครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะครับผมเชิญครับสวยมากนี่ดูข้างหลังกัน โอ้ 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 นี่ดูบรรยากาศข้างในโคตรสวยอลังการใหญ่มากฮะที่นี่ฮะแท็กซี่บรรยากาศที่น่านั่งนะฮะแท็กซี่ในอนาคตนะครับผมอาจจะมีในประเทศไทยก็ได้นะครับผมนี่ฮะ สุดยอด ไปดูข้างหน้าดีกว่าไปโอ้นี่ฮะสวยงามมากๆนะครับผม อ่ะ สวยสวยสวยปิดมา นี่ เอาละครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่ รถของแบทแมนนะฮะไม่รู้ว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงเดี๋ยวลองถามพี่เขาก่อนนะฮะอันนี้มาจากไหนนะครับผม พี่ครับขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับผมว่ารถพวกนี้มาจากไหนครับผม
เป็นของเจ้าของในงานนะครับ
อ๋อเอามาโชว์ฮะ
มาโชว์ครับ
อ๋อนี่คือรถของเจ้าของรายงานเอามาโชว์
ใช่ครับ
นึกว่ามีให้มาจองขาย
ผมไม่มีครับ
<laughs> ไม่รู้กัน
ขับไม่ได้นะครับขับไม่ได้
ฮะไม่ได้อ๋อคือเอาไว้โชว์อย่างเดียวใช่ป่ะ
ไว้โชว์ครับ
นึกว่ารถจริงนึกว่ารถใช้งานได้นะเนี่ยเอา
ถ้าขับได้ก็ขวัญใจด่านตรวจนะครับ
ละ
เมื่อกี้ผมถามคุณตำรวจแล้วเขาบอกไม่ได้เพราะไม่มีใบรับรองการผลิต
ครับผม ไม่มีใช่ไหมฮะอ๋อแต่มันไม่มีเครื่องใช่ไหมอันนี้
ไม่มีครับเบรกยังใช้ไม่ได้เลยครับ
อ๋อคือเป็นเหมือนโมเดลอย่างเดียวประมาณโมเดล
แต่มีปั๊มเบรก มีปั๊มเบรกมีอะไรเหมือนของจริงเลยครับ
อ๋อสุดยอดมากเลยดูตอนแรกนี่
เบรกก็ใช้ของจริง ใช้เหมือนรถจริงๆเลยแต่ว่า
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้
เออนะฮะ
เห็นไหมครับใช้ไม่ได้
อ๋อ ก็คือทำเป็นโมเดลไว้โชว์นะฮะอ๋อตอนแรกนึกว่าเป็นรถจริงนะฮะนึกว่าแบบว่าขับได้จริงนี่สุดยอดเลยโอ้สุดยอดมากมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับ สรุปแล้วนะฮะว่ารถพวกนี้คือโมเดลนะไม่ใช่เป็นรถที่ขับได้นะฮะก็ตอนแรกนึกว่าขับได้นะครับผม เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะฮะแล้วพบกันคลิปต่อไปนะฮะผมทิ้งท้ายไปด้วยกับบรรยากาศในงานนะฮะคร่าวๆนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย